สวัสดีค่ะ พบกับ PD Channel ของเราทางช่อง YouTube ช่องใหม่ที่เป็นน้องใหม่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารที่จะมาบอกกล่าวพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็นักศึกษาทุกคนนะคะ เนื่องจากว่าเรามีการปรับเปลี่ยนบุคลากรเล็กน้อย เนื่องจากว่าอาจารย์สุวิทย์อ่อนเนตรซึ่งเป็นครูกศนตำบลหนองไร่รับผิดชอบพื้นที่ในตำบลหนองไร่ แล้วก็ครูน้ำฝนซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอแกลงกศนแกลง มีการสลับปรับเปลี่ยนในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ เพื่อที่จะกลับไปดูแลครอบครัว เพราะว่าอาจารย์สุวิทย์อ่อนเนตรหรือครูโบของเราก็เป็นคน ที่มีพื้นที่ครอบครัวอาศัยอยู่ที่อำเภอแกลง ดังนั้นก็มีการปรับเปลี่ยน ตอนนี้ก็คือคำสั่งออกเรียบร้อยแล้ว เริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปดังนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะมาบอกกล่าวนะคะ เรื่องราวว่าเรามีการปรับเปลี่ยนบุคลากรเล็กน้อย แต่ว่างานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยตามบทบาทหน้าที่ของแต่ละตำบลก็ยังจะต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ เราก็เลยอยากจะแนะนำบุคลากรใหม่ของเรานะคะ ชื่อครูน้ำฝน ยังไงไปรู้จักกับครูน้ำฝนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนัทนาบุษรากรนะคะ เป็นครูกศนตำบลนะคะ จะรับผิดชอบที่ตำบลหนองไร่นะคะ ก็ก็จะเป็นคุณครูคนใหม่นะคะ ที่มารับผิดชอบเกี่ยวกับงานการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ งานการศึกษาตามอัธยาศัย แล้วก็งานการศึกษาต่อเนื่องนะคะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวกับภาคีเครือข่ายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เราก็ได้รู้จักกับครูน้ำฝนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอฝากพี่น้องประชาชนชาวตำบลหนองไร่ได้ดูแลต้อนรับคุณครูกศนของเราด้วยนะคะ ก็คงจะมีโอกาสลงไปได้รู้จักแนะนำตัวกับภาคีเครือข่ายประชาชนและก็นักศึกษาของกศนตำบลหนองไร่เร็วๆนี้นะคะ ส่วนครูสุวิทย์ก็คงจะ ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่กศนอำเภอแกลง ดังนั้นก็อยากจะให้ครูสุวิทย์ได้ฝากอะไรอยากพูดคุยกับภาคีเครือข่าย อยากบอกกล่าวที่ผ่านมาในการทำงานร่วมกัน ยังไงก็ไปพบกับครูสุวิทย์ได้เลยค่ะ
ครับผมนายสุวิทย์อ่อนเนตรครูกศนตำบลหนองไร่นะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสกล่าวลาอย่างเป็นทางการนะครับ ตั้งแต่ มาทำงานในพื้นที่นะครับ ในตำแหน่งครูกศนตำบลนะครับ ตั้งแต่ สิบหก ธันวาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็รวมระยะเวลาก็ หนึ่ง ปี กับอีก เจ็ด เดือนนะครับ ก็ รู้สึก ใจหายเหมือนกันนะครับ ที่ต้อง จาก ที่ตรงนี้นะครับกศน.อำเภอปลวกแดงนะครับ ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของผมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปลวกแดงนะครับ พี่ๆคณะครูนะครับ และบุคลากรของอำเภอปลวกแดงทุกท่านนะครับ ที่ให้ คำชี้แนะความร่วมมือในการทำงานนะครับ สั่งสอนในเรื่องของ งานนะครับ ก็ผมขอ ลาณตรงนี้ครับขอบคุณครับ